สวัสดีครับ เช้านี้จะพามาขยายกิ่งตอนฝรั่ง อันนี้เป็นกิ่งตอนฝรั่งที่ผมตอนไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็รากออกได้ประมาณหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่ผมตอนไปแล้วก็ปรากฏว่า กิ่งมันใหญ่เกินไปใหญ่กว่าตุ้มตอนที่ผมเคยหุ้มไว้นะครับ ทำให้ ไม่สามารถที่จะตัดลงไปชำได้ เนื่องจากว่าถ้าตัดลงไปชำแล้วกิ่งขนาดนี้ รากไม่มาก เวลาที่ตัดลงไปชำเนี่ยกิ่งตัวนี้อาจจะตายได้ ดังนั้น วิธีการง่ายๆในการที่จะรักษากิ่งที่เราตอนไว้แล้วก็ เป็นกิ่งขนาดใหญ่แบบนี้ก็คือวิธีการขยายราก หรือว่าขยายตุ้มตอนออก เพื่อให้เขานั้นมีรากเพิ่มมากขึ้น หลังจากที่มีรากเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราค่อยตัดลงไปชำอีกทีหนึ่งซึ่งวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายแล้วก็ได้กิ่งที่มีขนาดใหญ่นำไปชำหรือสามารถที่จะนำลงไปปลูกได้ทันที อันนี้เป็นขั้นตอนในการทำครับ ขั้นแรกก็คือหลังจากที่เรา เลือกกิ่งตอนได้แล้วนะครับ ว่าเอากิ่งขนาดใหญ่ประมาณนี้ เราก็คว้านกิ่งอีกทีหนึ่งครับ การคว้านกิ่งนั้นเป็นการคว้านตัดน้ำเลี้ยงนะครับ เพราะว่า ตอนกิ่งไว้นานแล้วทำให้เนื้อเยื่อของเขานั้นเจริญเติบโตได้สนิทกันแล้วนะครับ ภายในตุ้มตอนนี้ ดังนั้นหากเราจะขยายตุ้มตอนเพิ่มขึ้นอีก เราก็ต้องคว้านกิ่งครับเพื่อที่จะตัดน้ำเลี้ยงให้รากของเขานั้นออกได้ดีมากขึ้น หลังจากที่เราคว้านกิ่งแล้ว เราก็เอา กิ่งไผ่หรือว่าไม้นะครับ มาผูกด้านล่างครับ มาผูกด้านล่างเพื่อที่จะรองพวก อุปกรณ์ที่เราจะใช้ เป็นตุ้มตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ หรือว่าตุ้มตอนพลาสติกนะครับ อันนี้แล้วแต่ถ้าเป็นตุ้มตอนพลาสติก ห่อแบบทอฟฟี่ก็ไม่ต้องนำไม้ไผ่ มาใช้ในการ รองตุ้มตอนนะครับ เพราะว่าในกรณีนี้ผมจะใช้ พวกขวดน้ำพลาสติกที่เหลือจากการใช้นะครับ ดีกว่าจะทิ้งเปล่าๆนี่ นำมาใช้เป็นตุ้มตอนในการตอนกิ่ง มีความสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยครับ ไม้ตัวนี้จะเป็นการรองตุ้มตอนที่ผมจะนำมาตอนครับ ตอนนี้ก็มัดให้เรียบร้อยนะครับ มัดตรงแผลหรือว่า ใต้แผลก็ได้แล้วแต่ครับ เพื่อที่จะรองตุ้มตอนด้านบนไม่ให้ไหลลงมาด้านล่าง ต่อมาครับ วัสดุที่ผมจะใช้ก็คืออย่างที่ผมพูดไปแล้วว่า เป็นขวดพลาสติกครับ ขวดน้ำอัดลมธรรมดาของเรานี่แหละครับ จะตัดครึ่งหนึ่งหรือจะตัด2ใน3ของขวดน้ำอัดลมก็ได้แล้วแต่นะครับว่าท่านชอบตุ้มตอนตุ้มใหญ่หรือตุ้มเล็กครับ สามารถที่จะเลือกได้เลย หรือว่าจะใส่ทั้งขวดก็ได้ แต่ก็ต้องตัดตรงคอขวดด้านบนนิดนึงนะครับ เพราะว่า คอขวดมันเล็ก ถ้าจะใช้ทั้งขวดเนี่ยตรงคอขวดนั้นจะต้องตัดออก เนื่องจากว่ากิ่งตอนมีขนาดใหญ่กว่าคอขวด แต่ว่าถ้ากิ่งตอนมีขนาดเท่าคอขวดก็ไม่เป็นไรครับ สามารถที่จะใช้ได้เลย หลังจากที่เรานำขวดพลาสติกตัดครึ่งแบบผมนี้มาแล้วนะครับ เราก็ผ่าด้านข้าง พอผ่าด้านข้าง เราก็เจาะรูด้านล่างนะครับของขวด อันนี้ผมใช้ส่วนล่างของขวดนะครับ ก็คือส่วนก้น ส่วนตรงก้นของขวดเนี่ย ผมก็จะเจาะตรงก้นของขวด เพื่อที่จะให้ส่วนนั้น เป็นส่วนกลมๆในการที่จะ หุ้มตรง กิ่งตอนหลังจากที่เราทำขวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ เวลาที่เอามาใส่กิ่งตอนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจจะดูไม่สวยงาม แต่ว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนั้นสวยงามแน่นอนครับ หลังจากที่เรา มัดเชือกด้านล่างนะครับ มัดไม้เพื่อกันลื่น เพื่อกันตุ้มตอนลื่นแล้ว ก็นำขวดน้ำที่ตัดครึ่ง หรือว่าตัด2ใน3หรือเอามาทั้งขวดก็ได้ใช้เป็นตุ้มตอนในการที่จะขยายรากฝรั่งครับแบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาขุยมะพร้าวมาใส่ภายในตุ้มตอนนะครับ มาใส่ในขวดพลาสติกที่เราเตรียมไว้แบบนี้ครับ ใส่ตุ้มตอนให้เต็มนะครับ ยัดให้แน่นเลย หลังจากที่เราใส่ตุ้มตอนเต็มแล้ว ก็จะได้ตามรูปภาพที่เห็นนี้เลยครับ เราใช้ขวดพลาสติกที่เหลือใช้ มาใช้เป็นตุ้มตอนในการขยายรากฝรั่งของเราที่เราตอนกิ่งไว้ครับ หลังจากที่เรานำขุยมะพร้าวเข้าไปในขวดน้ำที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ พอนำขุยมะพร้าวเข้าไปในตุ้มตอนเสร็จแล้ว เราก็นำเชือกฟางมามัดนะครับ ในการนำเชือกฟางมามัดนี้ก็มีประโยชน์ก็คือว่าในช่วงแรกที่เราเอาขวดน้ำมาทำตุ้มตอนนั้น เราจะกรีดด้านข้าง เวลาที่เรากรีดด้านข้างนั้น ถ้าหากว่าเราไม่นำเชือกมามัด ก็จะมีปัญหาว่า 1. อากาศระบายออกสูง ถ้าเรานำเชือกฟางมามัด หรือว่าถ้าใครขยัน ก็นำพวก ยางพลาสติก ยางรถจักรยานยนต์ ยางรถจักรยานซึ่งเป็นยางในเนี่ย มามัดก็ได้นะครับ แบบนี้จะแน่นกว่า แต่ทำแบบผมก็ได้ก็คือ ใช้เชือกปอฟางมามัดแบบนี้ ก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันครับ พอเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็จะได้อย่างที่เห็นนี้ก็เป็นตุ้มตอนที่ขยายแล้วนะครับ หลังจากที่เสร็จแบบนี้แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หาอะไรก็ได้มาห่อหุ้มตุ้มตอนนี้เพื่อที่จะป้องกันการคายน้ำบางท่านก็ใช้ถุงพลาสติกมาห่ออีกชั้นหนึ่งบางท่านก็ใช้ถุงดำครับสำหรับผมจะใช้ถุงดำ มาคลุมตรงปากด้านบนนะครับ เพราะว่าปากด้านบนนี้จะเปิดสำหรับวิธีการทำแบบนี้นะครับ แต่ว่าวิธีการทำแบบนี้อัตราการระเหยของน้ำจากตุ้มตอนนั้น จะมีสูงพอสมควรดังนั้น ถ้าหากว่าท่านใช้วิธีการนี้ ท่านจะต้องรดน้ำอย่างน้อยวันเว้นวันในช่วงหน้าแล้งครับ หน้าหนาวก็ 2 วันครั้ง หรือว่าถ้าเป็นหน้าฝนไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ เพราะว่า น้ำนั้นได้รับจากน้ำฝนอยู่แล้ว หลังจากที่เราห่อหุ้มเสร็จแล้วนะครับทำแบบนี้ก็จะช่วยในการป้องกันการระเหยของน้ำได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าท่านใดที่เอาถุงมาคลุมให้มิดชิดเลยเนี่ยก็สามารถที่จะป้องกันการระเหยของน้ำ ได้เป็นอย่างดีครับ แต่ว่าถ้าทำแบบผมนี้ก็คือจะต้องรดน้ำวันเว้นวันในช่วงของหน้าแล้ง ถ้าหน้าหนาวก็ 2 วันครั้ง หน้าฝนไม่ต้องรดก็ได้ครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้เสร็จแล้วประมาณ 45 วันถึง 60 วัน เราสามารถที่จะ ตัดเพื่อนำไปปลูกได้เลย ไม่ต้องชำก็ได้นะครับ เพราะว่าตุ้มตอนขนาดนี้เวลาที่เรานำไปปลูกนั้น สามารถที่จะเติบโตได้เลย ไม่มีปัญหาในเรื่องของรากน้อยอย่างแน่นอน ดังนั้น ในการที่เราจะตัดไปปลูกก็คือ ให้ดูว่ารากนั้นเต็มตุ้มตอนที่เราทำหรือยังดูแล้วรากเริ่มมีสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ก็สามารถที่จะตัดได้ กิ่งนี้ไม่ใช่กิ่งแรกที่ผมทำนะครับ ผมทำมาประมาณ 3-4 กิ่งแล้ว ซึ่งแต่ละกิ่งนั้นก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย โดยไม่ต้องชำครับสำหรับวิธีการนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่เราสามารถที่จะขยายฝรั่งโดยได้กิ่งใหญ่ที่เราต้องการครับ เวลาที่เรานำไปปลูกนั้นก็จะย่นระยะเวลาในการติดดอกออกผลของฝรั่งได้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่ากิ่งเขาใหญ่ รากของเขาเยอะก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ติดดอกออกผลได้ภายในระยะเวลาไม่เกิน 4-5 เดือน แต่วิธีการนี้อาจจะใช้ระยะเวลาในการตอนกิ่งมากพอสมควรอย่างน้อย 3-4 เดือนขึ้นไป แต่สำหรับผมแล้วก็คิดว่าคุ้มค่ากับการรอคอย เพราะว่าเราได้กิ่งใหญ่ที่ใช้ในการปลูกเลย โดยไม่ต้องรอว่าให้เขาเติบโตซึ่งสามารถที่จะย่นระยะเวลาในการปลูกได้มากพอสมควรสำหรับวิธีการนี้ท่านใดที่ยังไม่เคยลองก็สามารถที่จะลองได้นะครับ ทั้งกิ่งตอนฝรั่งกิมจู หรือว่าฝรั่งไส้แดง ซึ่งเทคนิคต่างๆในการทำนั้น สามารถที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เหมาะสมกับความถนัดของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ ไม่ตายตัวสำหรับคลิปนี้ก็นำมาเป็นแนวทางแล้วก็เป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านในการที่จะตอนกิ่งฝรั่ง เพื่อให้เหมาะสมกับความถนัดของแต่ละท่านได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ